สวัสดีแฟนหงแดงลิเวอร์พูลทุกๆคนด้วยที่กดกระดิ่งตามช่องและกด subscribe เอาไว้ครับก็เป็นประจำเหมือนเช่นเคยครับเรามาคุยกันก่อนเกมครับที่หงแดงลิเวอร์พูลนั้นมีคิวครับต้องบุกยกพลไปที่กรุงลอนดอนครับที่สนามโอลิมปิกสเตเดียมครับในการที่ต้องไปเจอกับขุนค้อนเวสต์แฮมครับในพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่สิบสามนี้ครับก็ต้องรอดูว่าลิเวอร์พูลนั้นจะฟื้นกับเหมือนตอนกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือเปล่าครับเพราะกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลนั้นลงเล่นในบ้านที่แอนฟิลด์ครับก็ลงเล่นในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบลีกเฟสนัดที่ห้าครับก็พลาดท่าครับต้องใช้คำว่าเสียหลักพลาดท่าในการที่เปิดแอนฟิลด์ครับแพ้กับพี เอส วีไปครับแบบขาดลอยแบบสู้ไม่ได้ครับหนึ่งประตูต่อสี่ครับเกมนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เป็นหายหายหายนะของหงแดงลิเวอร์พูลครับแล้วก็พอจบเกมวันนั้นครับบอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลนั้นมีการเรียกประชุมด่วนครับก็เขามีสื่อรายงานออกมาครับมีจากข่าวหลายๆแหล่งข่าวที่รายงานออกมาว่าเขาให้เวลาอาร์เนอ สล็อตอีกเพียงแค่สองนัดครับสองนัดที่ว่านี้ก็คือในการที่ต้องเจอกับเวสต์แฮมและเจอกับซันเดอร์แลนด์ครับก็ บอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลนั้น โดยโดยเฉพาะประธานสโมสรอย่างทอมวอร์เนอร์ครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขาขีดเส้นตายกับอาร์เนอ สล็อตแล้วว่าถ้าสองเกมนี้คุณไม่สามารถพาหงแดงลิเวอร์พูลนั้นกลับมาอยู่ในเส้นทาง ที่ควรจะเป็นได้หรือว่าคุณไม่สามารถพาทีมกลับมาชนะได้ครับทั้งสองนัดนี้ครับก็คาดหมายว่าน่าจะโดนลงดาบแล้วในรายของอาร์เนอ สล็อตครับก็เขามองว่าสองเกมหลังจากนี้อาจจะเป็นสองเกม ฟางเส้นสุดท้ายของอาร์เนอ สล็อตก็เป็นไปได้ถ้าหากว่าสล็อตนั้นไม่สามารถพาหงแดงลิเวอร์พูลและก็ลูกทีมของเขานั้น เก็บได้หกแต้มเต็มจากสองนัดครับและลิเวอร์พูลก็ต้องลงเล่นสามนัดในรอบเจ็ดวันครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์วันพรุ่งนี้ก็ต้องไปเยือนเวสต์แฮมในช่วงเวลาสามทุ่มห้านาทีครับลงคิกออฟในช่วงเวลาสามทุ่มห้านาทีนะครับแล้วก็กลางสัปดาห์นี้ก็ต้องเจอกับซันเดอร์แลนด์ในช่วงเวลาสามนาฬิกาตรงครับและสุดสัปดาห์ หน้าครับต้นเดือนในเดือนธันวาคมก็ต้องเจอกับยุงทองอย่างลีดยูไนเต็ดก็ต้องรอดูว่าสามนัดจากนี้เราจะได้ เห็นกุนซือของเรานั้นเป็นอาร์เนอร์ สล็อตคุมทีมข้างสนามอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามครับผมมีบทสัมภาษณ์ของอาร์เนอร์ สล็อตมาฝากครับนักข่าวเขาถามเกี่ยวกับสิ่งที่เขาสามารถทำได้ครับแล้วก็แตกต่างกันเพื่อพลิกฟอร์มล่าสุดของทีมของเขาครับเขาก็เลยออกมาพูดว่านั่นไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะพูดว่าผมสามารถทำอะไรได้แตกต่างกันมันค่อนข้างปกติถ้าคุณชนะหรือแพ้หรือเสมอที่คุณสะท้อนถึงเกมด้วยการตัดสินใจที่คุณทำและสิ่งที่คุณทำในระหว่างสัปดาห์ครับพวกเขาก็คือพวกนักเตะลิเวอร์พูลครับทุกประเภทของสิ่งที่ผู้จัดการทีมทำตามปกติครับหากพวกคุณชนะหรือแพ้แต่บางทีคุณอาจทำมันอีกเล็กน้อยครับถ้าคุณแพ้คุณพยายามค้นหาคำตอบสำหรับสิ่งที่จำเป็นในการชนะในเกมฟุตบอลครับ ในท้ายที่สุดครับ มันเป็นเรื่องของการทำในสิ่งที่สโมสรนี้เกี่ยวกับมันต่อสู้ต่อไปครับไม่ว่า มันจะยากแค่ไหนเราต้องต่อสู้ด้วยด้วยกันครับแต่ก็จะดีเช่นกันถ้าเราจะให้รางวัลตัวเองในช่วงเวลา ที่เราเล่นได้ดีเพราะผู้คนมีสมาธิมากและถูกต้องเกี่ยวกับส่วนที่เราเล่นไม่ดีแน่นอนว่ามีเกมส่วนใหญ่ที่เราเล่นได้ดีและที่เรากำลังสร้างโอกาสมากมายเรามักจะลืมให้รางวัลตัวเองในช่วงเวลาเหล่านั้นครับความผิดพลาดเล็กๆหรือข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆครับจะนำไปสู่การยอมรับเป้าหมายทันทีนั่นเป็น ค็อกเทลที่ไม่ดีมากที่จะมีในตอนนี้ครับนี่คือบทสัมภาษณ์คร่าวๆของกุนซืออย่างอาร์เลอร์สล็อตครับก็เขาออกมารับผิดชอบทั้งหมดจากเหตุการณ์ที่ผ่านมากับฟอร์มการเล่นของลูกทีมที่ไม่ค่อยสู้ดีนักในช่วงเวลาที่เหลือที่ผ่านมาครับก็อย่างที่ผมบอกครับขอยืมคำของคุณกบกิติกรผู้บรรยายทางช่องโมโนแม็กนะครับว่าลิเวอร์พูลนั้นเปลี่ยนรูปแบบการเล่นครับเปลี่ยนตัวนักเตะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ลิเวอร์พูลไม่เปลี่ยนก็คือระบบการเล่นครับยังคงยึดติดกับระบบการเล่นเดิมๆของอาร์เลอร์สล็อตครับเดี๋ยวเรามาดูความพร้อมของเกมคู่นี้กันดีกว่าครับก็เริ่มทางฝั่งเจ้าถิ่นอย่างเวสต์แฮมก่อนครับก็เวสต์แฮมก็จะขาดแน่ๆก็คือในรายของ จอร์เจอีอิสตี้ครับที่ลงเล่นไม่ได้ในเกมวันพรุ่งนี้ครับต้องรอเช็คความฟิตสามรายครับนี่ก็คือในรายของซูเมวิลล่าซูเมวิลลี่ครับแล้วก็มีนิคาสฟูคูสครับแล้วก็มีคอตาดินอสมามาโรปานอสครับนี่คือความพร้อมของเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมครับก็รอเช็คความฟิตถึงสี่รายครับรายแรกก็คือในรายของจอร์เจอิสตี้ครับลงเล่นไม่ได้แน่นอนเพราะมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ในเวลานี้ครับส่วนสามรายครับต้องรอเช็คความฟิตอย่างที่ผมบอกไปก็ซูเมอร์ซูเมวิลเล่ครับแล้วก็นิโก้ฟูครูสแล้วก็รวมถึงคอนตาดินอสบาโรปานอสที่ต้องรอเช็คความฟิตครับทางฝั่งของหงแดงลิเวอร์พูลครับก็ต้องรอเช็คความฟิตครับในรายของคอนเนอร์แบสลีย์ครับฟอร์เรนเวียสแล้วก็อลิสันเบเกอร์ครับแต่ที่ลงเล่นไม่ได้แน่นอนก็คือในรายของฮูโก้เอกิติเก้เพราะว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บที่แผ่นหลังครับรายนี้ลงเล่นไม่ได้แน่นอนครับในรายของฮูโก้เอกิติเก้ก็ต้องเป็น หน้าที่ของอเล็กซี่ซักที่จะลงมาค้ำหน้าเป้าให้กับหงแดงลิเวอร์พูลในวันพรุ่งนี้ครับส่วนนักเตะสามรายที่ลงเล่นไม่ได้ครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้ก็คือในรายของจิโอวานี่เรโอนี่ครับเจเรมี่ฟิมปงแล้วก็ในรายของสเตฟานไบเซติกที่มีปัญหาการบาดเจ็บลงเล่นไม่ได้ในเกมวันพรุ่งนี้ครับนี่คือความพร้อมของหงแดงลิเวอร์พูลแล้วก็เวสต์แฮมครับก็วันพรุ่งนี้จะลงเตะในช่วงเวลาสามทุ่มห้านาทีครับก็ลิเวอร์พูลจะต้องบุกยกพลไปเยือนทีมในกรุงลอนดอนอย่างเวสต์แฮมอีกแล้วก็ที่สนามสตาดโอลิมปิกสเตเดียมครับในกรุงลอนดอนในวันพรุ่งนี้ครับผมมีสถิติของเกมคู่นี้มาฝากกันด้วยก็เดี๋ยวผมจะมาไล่สถิติให้ฟังกันนะว่าสถิติที่ผ่านมาของเกมคู่นี้เป็นยังไงกันบ้างครับในเกมคู่นี้ครับ เดี๋ยวผมจะมีสถิติมาฝากครับ ก็เวสต์แฮมครับเก็บได้เจ็ดแต้มจากสามเกมในพรีเมียร์ลีกครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนก็คือชนะสองเสมอหนึ่งครับ แล้วก็ เกือบสองเท่าของจำนวนแต้มที่พวกเขาทำได้ในเดือนสิงหาคมกันยายนและตุลาคมรวมกันตอนนั้น เก็บได้แค่สี่แต้มก็คือชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ถึงเจ็ดเกมครับหลังจากนั้นมาในเดือนนี้ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่เวสต์แฮมนั้นทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะไฉไลแล้วก็ติดลมบนพอสมควรครับ ลิเวอร์พูลแพ้เกมเยือนในกรุงลอนดอนครับในเกมลีกมาแล้วห้านัดหลังสุดเท่ากับที่แพ้ในสามสิบเอ็ดนัดก่อนหน้านั้นครับก็คือก่อนหน้านั้นก็คือชนะสิบหกเสมอสิบครับครั้งสุดท้ายที่หงแดงมีสถิติแพ้ติดต่อกันนานกว่านี้ครับในการไปเยือนที่กรุงลอนดอนหรือว่าเมืองหลวงครับก็คือเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ถึงเมษายนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ตอนนั้น แพ้ถึงแปดนัดติดต่อกันในการไปเยือนที่กรุงลอนดอนครับหรือว่าในเมืองหลวงครับลิเวอร์พูลแพ้เพียงนัดเดียวจาก สี่สิบแปด เกมแรกในพรีเมียร์ลีกครับภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตครับทำให้พวกเขาแพ้รวดสองนัดติดต่อกันด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ครับครั้งสุดท้ายที่พวกเขาแพ้รวดติดต่อกันโดยไม่สามารถพลิกสถานการณ์ได้คือในเดือนกันยายนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นั่นคือการแพ้สี่นัดติดต่อกันและเสียประตูถึงสามลูกด้วยกันครับในตอนนั้นครับ เวสต์แฮมชนะลิเวอร์พูลเพียงนัดเดียวจาก สิบแปด นัดหลังสุดในเวทีพรีเมียร์ลีกก็คือเสมอสามแพ้สิบสี่ครับโดยเอาชนะพวกเขาไปได้สามประตูต่อสองในสนามรังเหย้าแห่งนี้ที่สนามโอลิมปิกสเตเดียมครับในเมื่อเดือนพฤศจิกายนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นคือครั้งสุดท้ายที่เวสต์แฮมครับเปิดบ้านชนะลิเวอร์พูลครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในปีที่ลิเวอร์พูลนั้นกลับมาป้องกันแชมป์ในหลังจากปีโควิดนะครับผมในปีนั้นครับก็เป็นปีที่เวสต์แฮมนั้นเฉือนชนะลิเวอร์พูลครับสามประตูต่อสองครับ ลิเวอร์พูลยิงได้ ยี่สิบห้า ประตูจากการเยือนเวสต์แฮมในพรีเมียร์ลีกเก้านัดที่ลงสนามใน ในเกมที่กรุงลอนดอนครับรวมถึงชนะห้าต่อศูนย์ในฤดูกาลที่แล้วครับก็มีเพียงแค่ แมนซิตี้และอาร์เซนอลครับที่ยิงประตูใส่เวสต์แฮมได้เยอะกว่าลิเวอร์พูลครับโดยแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำได้ยี่สิบแปดประตูครับและอาร์เซนอลทำได้ยี่สิบหกประตูครับก็ลิเวอร์พูลนั้นเป็นทีมที่ยิงเวสต์แฮมได้มากที่สุดเป็นอันดับที่สามก็คือยิงได้ทั้งหมดยี่สิบห้าประตูในการเจอกับขุนค้อนเวสต์แฮมครับลิเวอร์พูลแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสามต่อศูนย์และนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับสามต่อศูนย์ในสองเกมพรีเมียร์ลีกหลังสุดครับพวกเขาไม่เสียประตูเกินสามประตูติดต่อกันสามนัดครับนับตั้งแต่เดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ในเกมดิวิชั่นสองครับขณะที่ครั้งสุดท้ายที่พวกเขาแพ้สามนัดติดต่อกันครับด้วยผลต่างประตูเกินสามประตูนั่นคือเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม และเป็นฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลนั้นจะต้องกระเด็นตกชั้นจากดิวิชั่นหนึ่งสู่ดิวิชั่นสองในฤดูกาลนั้นครับ ลิเวอร์พูลเสียไป ยี่สิบ ประตูจาก สิบสอง เกมลีกในฤดูกาลนี้ก็ถือเป็นสถิติที่เร็วที่สุดในเวทีพรีเมียร์ลีกที่พวกเขาเสียประตูเกิน ยี่สิบ ประตูเทียบเท่ากับฤดูกาลปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง หนึ่งเก้าเก้าสาม ครับ ซึ่งเสียไป ยี่สิบ ประตูเช่นเดียวกันหลังจากเสียไป สิบสอง ประตูในก่อนหน้านี้ครับ เวสต์แฮมชนะเกมเหย้าในพรีเมียร์ลีกมาสองนัดติดต่อกันครับชนะนิวคาสเซิลสามต่อหนึ่งและชนะเบิร์นลีย์ครับสามประตูต่อสองหยุดสถิติไม่ชนะใครที่สนาม โอลิมปิกสเตเดียมในกรุงลอนดอนแค่เก้านัดติดต่อกันครับครั้งสุดท้ายที่พวกเขาชนะสามนัดติดต่อกันคือในเดือนพฤษภาคมต่อสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม และนั่นและครั้งสุดท้ายที่ทำได้คือในฤดูกาลเดียวกันคือในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง ครับก็เวสต์แฮมก็รอลุ้นสถิติที่จะชนะสามนัดติดต่อกันครับอเล็กซี่ อิซักครับมีส่วนร่วมกับประตูในพรีเมียร์ลีกมากกว่าที่ทำได้กับเวสต์แฮมครับก็ต้องบอกว่าอิซักนั้นเป็นศูนย์หน้าที่มักจะชอบยิงประตูใส่เวสต์แฮมครับเขาทำประตูใส่เวสต์แฮมได้หกประตูครับ ก็จัดไปอีกหนึ่งแอสซิสต์ครับยิงห้าประตูหนึ่งแอสซิสต์ก็รวมเป็นยิงใส่เวสต์แฮมไปหกลูกด้วยกันครับ แล้วก็ มักจะชอบยิงประตูใส่เวสต์แฮมและมักจะชอบยิงประตูใส่เวสต์นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับก็ทำประตูใส่เวสต์ฟอเรสต์ได้หกประตูอีกหนึ่งแอสซิสต์ก็รวมเป็นเจ็ดลูกครับ อย่างก็ตามนักเตะสวีเดนรายนี้ครับยังไม่สามารถทำผลงานได้ดีให้กับลิเวอร์พูลครับรายการนี้โดยแพ้ทั้งสี่เกมแรกครับก็เวลาอเล็กซี่ อิซักนั้นลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลครับสถิติที่ออกมาสี่นัดหลังสุดครับพวกเขา แพ้รวดครับในการลงเล่นเป็นตัวตัวจริงของอเล็กซี่ อิซักครับยังแก้ประวัติศาสตร์ตรงนี้ไม่ได้ยังแก้ ยังแก้อาถรรพ์ตรงนี้ไม่ได้ในรายของอเล็กซี่ อิซักก็ต้องรอลุ้นครับวันพรุ่งนี้ถ้าเขาได้ลงเล่นครับ เป็นตัวจริงกับลิเวอร์พูลนั้นจะสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาให้ลิเวอร์พูลนั้นมีแต้ม เหนือเวสต์แฮมได้หรือเปล่าครับคาร์ลวิสันครับกองหน้าของเวสต์แฮมยิงไปแล้วสามประตูจากสองเกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกครับซึ่งเท่ากับจำนวนประตูที่เขาทำได้ในสามสิบหกเกมก่อนหน้านี้ครับและเขากำลังหวังว่าจะยิงได้สามประตูติดต่อกันเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสาม ก็ต้องจับตาระวังไว้ดีในรายของคาร์ลวิสันครับศูนย์หน้าตัวเก่งของขุนค้อนเวสต์แฮมครับลิเวอร์พูลก็ต้องรับมือกับตรงนี้ไว้ให้ให้ได้อย่างดีครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูผู้ผู้ตัดสินในวันพรุ่งนี้กันดีกว่าทีมงานผู้ตัดสินที่จะลงทำหน้าที่ตัดสินในเกมที่เวสต์แฮมเจอกับลิเวอร์พูลครับที่ โอลิมปิกสเตเดียมในกรุงลอนดอนครับผู้ตัดสินพรุ่งนี้เป็นดาร์เรนอิงแลนด์ครับผู้ตัดสินที่สี่คืออังเดรคิทเช่นครับแล้วก็ผู้ตัดสินจากห้อง วี อาร์ คือพอลเทียนี่ครับแล้วก็ผู้ตัดสินจากผู้ช่วยผู้ตัดสินจากห้อง วี อาร์ ก็คือในรายของนิโชคาสฮอปตันครับนี่คือทีมงานผู้ตัดสินทั้งสี่คนที่จะลงทำหน้าที่ตัดสินในเกมคู่ของเวสต์แฮมกับหงแดงลิเวอร์พูลครับ ก็กลสามในเกมนี้ครับลิเวอร์พูลอยู่ในอันดับที่สิบสองครับ ก็สิบสองนัดชนะหกแพ้หกมีสิบแปดแต้มครับยิงได้สิบแปดเสียยี่สิบตอนนี้ลิเวอร์พูลติดลบอยู่สองครับส่วนของเวสต์แฮมอันดับที่สิบเจ็ดครับก็คือสี่อันดับจากท้ายครับสิบสองนัดของเวสต์แฮมชนะสามเหมอสองแพ้เจ็ดครับยิงได้สิบห้าเสียยี่สิบห้าติดลบอยู่สิบและเวสต์แฮมมีตัดมีคะแนนทั้งหมดสิบเอ็ดแต้มด้วยกันครับก็ต้องรอดูว่ามีโอกาสที่ลิเวอร์พูลนั้นจะตกลงไปอยู่อันดับที่สิบสี่ครั้งได้ครับเพลงพิเศษนี่ มาในหัวแล้วเราแพ้จะเราจะแพ้เสียงในหัวหรือเปล่าก็สิบสี่ครั้งครับเพราะว่าเกมนี้มีทางเบรนท์ฟอร์ดลงเตะด้วยในคืนวันเสาร์ครับก็ต้องรอติดตามว่าลิเวอร์พูลนั้นก่อนลงเล่นในเกมวันอาทิตย์นี้จะลงไปอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ตารางคะแนนจะอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ของลิเวอร์พูลครับ ห้าเกมหลังสุดของหงแดงลิเวอร์พูลครับก็แพ้กับแมนยูไนเต็ดมาครับหนึ่งต่อสองแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดสามประตูต่อสองครับชนะชนะวิลล่า สองศูนย์ แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสามต่อศูนย์แล้วก็แพ้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ ศูนย์สาม และเกมนัดล่าสุดในเกมกลางสัปดาห์ครับก็แพ้ให้กับ พี พี คาร์แอนฟิลด์ครับหนึ่งประตูต่อสี่ทางฝั่งของเจ้าถิ่นอย่างเวสต์แฮมกันบ้างครับก็รายตั้งแต่แพ้กับเบรนท์ฟอร์ดครับ ศูนย์สอง แพ้ลีดครับ สองต่อหนึ่ง ชนะนิวคาสเซิลครับ สามต่อหนึ่ง ชนะเบิร์นสลีย์ครับ สามต่อสอง แล้วก็เสมอกับบอร์นมัธในเกมนัดล่าสุด สองประตูต่อสองครับเดี๋ยวเราไปดูคาดการณ์ line up ของทั้งคู่ครับก็เวสต์แฮมมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของกุนซืออย่างนูโน่ เอสปิเอโซครับประตูเป็นอัลฟอนโซ อาเรโอราครับแผงหลังสี่คนมีดิยูฟครับมีวานบิซาก้าและคู่เซนเตอร์เป็นโตดิโบจับคู่กับคิวสแมนครับมิดฟิลด์คู่กลางสองคน box to box ครับเป็นพอสครับมีเฟอร์นันเดสครับสามเกมลุกมีก็ในผู้สกอร์คาดการณ์ว่าซูเมอร์วินซูเมอร์วินเล่ครับได้ลงเล่นได้ครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายครับริมเส้นฝั่งขวาคือจาร์ลอสโบเว่นครับแล้วก็มิดฟิลด์หมายเลขสิบคือลูคัสปาเกต้าหน้าเป้าเป็นคาราวิลสันครับที่ลิเวอร์พูลจะต้องจับตาระวังเป็นพิเศษในในรายของนักเตะรายนี้ครับ ไปดูทางฝั่งของหงแดงลิเวอร์พูลกันบ้างครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของกุนซืออย่างอาร์เลอร์สล็อตเป็นอาจจะปรับเป็น สี่ สาม สาม ไกลๆก็ได้เช่นเดียวกันครับก็ยังคงมาในรูปแบบแบบเดิมครับ แพชชั่นแบบเดิมแล้วก็มาใน line up แบบเดิมครับนักเตะที่ลงเล่นไม่ได้ในเกมวันพรุ่งนี้ครับก็คือในรายของสเตฟานไบเซติกครับจีโอวานี่เลโอนี่เจเรมี่ฟิมปงครับรอเช็คความฟิตสองรายครับฟอร์เรนเวียสคอนเนอร์แบสลีย์ครับแต่ว่าข่าวดีคือเราอาจจะได้เห็นฟอร์เรนเวียสกลับมาอยู่ในเป็นตัวเลือกสู่ตัวจริงของอาร์เนอร์สล็อตก็เป็นไปได้ครับในรายของคอนเนอร์แบสลีย์ก็ต้องรอเช็คในวินาทีสุดท้ายว่าจะสดัดสลัดอาการเลี่ยงกลับมาเป็นแบ็คขวาตัวหลักของทีมได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าในรายของคอนเนอร์แบสลีย์ครับก็สกอร์คาดการณ์ว่าศูนย์หน้าหน้าเป้าเนี่ยเขาให้เป็นอูโกเอกิติเก้ครับแต่ผมมองว่าหน้าเป้าวันพรุ่งนี้อาจจะเป็นอเล็กซี่อิซากครับเพราะว่า อาร์เนอร์สล็อตไม่น่าจะเสี่ยงเอาอูโกเอกิติเก้ลงเล่นครับเพราะว่ามีปัญหาการบาดเจ็บที่แผ่นหลังกับเกมที่พ่ายแพ้คาบ้านต่อพีบีมาหนึ่งประตูต่อสี่ครับ แบ็คทางด้านริมเส้นฝั่งซ้ายครับตัวริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นหน้าที่ของโคดี้กักโปครับฝั่งขวาครับไม่ว่าจะเล่นแย่เล่นดีขนาดไหนครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็ยังได้ออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดรายชื่อตัวจริงเสมอครับในยุคของอาร์เลอร์สล็อตครับแล้วก็มิดฟิลด์เบอร์สิบครับวูสกอร์คาดการเป็นเคอร์ติโจนแต่ผมมองว่าอาจจะเป็นโซบอสไลไปยืนตรงตำแหน่งหมายเลขสิบของเคอร์ติโจนครับแล้วก็มิดฟิลด์คู่กลางเป็นไมค์เตอร์จับคู่กับแรนกาเฟนแบกครับแล้วก็แบ็กซ้ายเนี่ยวูสกอร์คาดการณ์ว่าเป็นโรบสันเพราะว่ากลางสัปดาห์มีลอสเคสได้ลงทำหน้าที่แทนโรบสันไปแล้วในตำแหน่งแบ็กซ้ายครับ แบ็คขวาเนี่ยวูสกอร์คาดการณ์ว่าเป็นโซบอสไลแต่ผมมองว่าถ้าโคเนเบลลี่หายเจ็บกลับมาหรือว่าหายดีกลับมา ก็น่าจะเป็นโคเนเบลลี่ที่จะได้สอดแทรกเล่นเป็นตำแหน่งแบ็คขวาครับหรืออีกอย่างหนึ่งครับผมเชื่อเลยว่าอีกหนึ่งเหตุผลแฟนบอลอยากจะเห็นก็คืออยากเห็นโจโกเมสครับหรือว่าโจรับจบลงมาเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาแทนที่ของโซบอสไลครับคู่เซนเตอร์ครับก็มันมีข่าวออกมาว่า ลิเวอร์พูลนั้นเลิกสนใจในรายของอีบามาโกนาเต้ครับก็หวังว่าพอมีข่าวนี้หลุดออกมาก็ก็หวังว่าโกนาเต้นั้นจะกลับมาคืนฟอร์มเก่งให้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็คู่ partner ของโกนาเต้เป็นเวอร์จิลฟันไดครับถึงแม้ว่าจะทำเสียจุดโทษในกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ แต่ในเวลาตอนนี้ในเวลาแผนการเล่นเกมรับลิเวอร์พูลนั้นมันไม่เหลือใครแล้วครับก็เลยต้องใช้ฟันไดจับคู่โกนาเต้ไปก่อนครับแล้วก็ผู้รักษาประตูครับกลางสัปดาห์ไอซงเบเกอร์ป่วยครับก็อาจจะได้โอกาสกลับมาเป็นมือหนึ่งมือหนึ่งอีกครั้งนึงแทนที่ของจอร์จี้มามาดัสวิลลี่ก็อาจจะเป็นไอซงเบเกอร์ก็ได้ก็ต้องบอกว่าวันพรุ่งนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนหมุนเวียนนักเตะค่อนข้างเยอะในการ rotation ของอาริสในรายของอาร์เนอร์สล็อตครับก็ลูกเกมวันพรุ่งนี้ผมก็ยังคงเชื่อลึกๆว่าลิเวอร์พูลยังไม่ฟื้นแน่นอนครับในเกมวันพรุ่งนี้ครับเพราะว่าต้องยอมรับตามตรงว่าณเวลานี้ครับนักเตะพวกนี้ครับเหมือนจะเริ่มไม่เชื่อใจในรายของกุนซืออย่างอาร์เนอร์สล็อตแล้วครับเราเห็นได้ชัดจากเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เวอร์จิลฟานไดค์นั้นเขาชูมือขึ้นไปสกัดลูก กาอากาศจังหวะเตะมุมแบบนั้นทำไมครับก็ถูกจับโยงว่าเหมือนฟานไดค์จะไปเล่น เอ็น บี เอ ครับเหมือนฟานไดค์เป็นตัวบล็อกหน้าหน้าเซตในการเล่นวอลเลย์บอลครับก็ภาษากายของ ฟานไดค์ออกแล้วว่าฟานไดค์รับไม่ได้กับผลการการแข่งขันที่เกิดขึ้นครับแล้วสล็อตเนี่ยเหมือนเขาจะเสียห้องแต่งตัวไปแล้วครับครึ่งหนึ่งครับก็ต้องรอดูครับถ้าสล็อตต้องการจะไปต่ออย่างที่ดิมาร์ฮามันพูดครับถ้าสล็อตต้องการจะอยู่กับทีมต่อคุณต้องเลือก drop โมเมดซาร่าแต่ถ้าคุณเอาโมซาร่าลงคุณก็ต้องไปเติบโตที่อื่นนี่คือบทคำพูดบทสัมภาษณ์ของดิมาร์ฮามันครับเป็นอดีต playmaker ของหงแดงลิเวอร์พูลทีมชาติเยอรมันครับก็ผมก็ยังเชื่อลึกๆว่าเกมเนี้ย ผมก็ไม่เชื่อใจอาร์เนอร์สล็อตแล้วเหมือนกันครับในเวลานี้ครับแต่ผมก็ไม่อยากเชียร์ให้ทีมแพ้แต่ผมอยากเห็นอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นครับอยากเห็นอาร์เนอร์สล็อตนั้นเปลี่ยนแปลงหมุนเวียนนักเตะในการเล่นครับอยากเห็น drop ซาร่ากักโปครับอยากเห็นเอาโซบอสไลมาเล่นเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกหมายเลขสิบอยากเห็นเอาโจโกเมสลงมาเล่นแทนโกนาเต้หรือว่ายืนแบ็คขวาครับอยากเห็นแบบนี้มากกว่าครับแต่ถ้าสล็อตยังยึดมั่นกับ อากาศ นักเตะ เดิมๆชุดเดิมๆและปรัชญาการเล่นแบบเดิมๆหรือว่าปรัชญาการเล่นแบบเดิมๆก็เตรียมตัวตกงานได้เลยครับเพราะผมมองว่ามันมองไม่เห็นวิถีทางที่ลิเวอร์พูลนั้นจะบุกไปเก็บแต้มที่ลอนดอนสเตเดียมหรือว่าโอลิมปิกสเตเดียมที่กรุงลอนดอนก็มีโอกาสที่จะแพ้ติดต่อกันครับเป็นเกมนัดที่ เจ็ดครับในฤดูกาลนี้ถ้ารวมทุกถ้วยก็แพ้มาเก้านัดรวมทุกรายการครับถ้าวันพรุ่งนี้ก็ยังแพ้อีกจะเป็นสิบนัดรวมทุกถ้วยทุกรายการครับก็ต้องรอดูครับว่าฟางสุดท้ายของ อาร์เนสล็อตกับทีมลิเวอร์พูลนั้นจะขาดตรงไหนครับจะ ไปต่อตรงไหนและจะไปบทสรุปสุดท้ายของสล็อตนั้นจะไปจบกับลิเวอร์พูลตรงไหนครับถ้าวันพรุ่งนี้สามารถพลิกสถานการณ์กลับมาเอาชนะเวสต์แฮมได้เราก็ต้องรอดูเป็นเกมต่อเกมไปครับนัดต่อนัด week ต่อ week ไปว่าจะกลับมาเล่นทรงดีแบบนี้ต่อไปอีกหรือเปล่าในรายของอาร์เนสล็อตครับและเมื่อทุกท่านรักคิดเห็นอะไรกันบ้างกับเกมในวันพรุ่งนี้ matchday ที่สิบสามครับที่ลิเวอร์พูลนั้นจะต้องมีคิวบุกยกพลไปเยือนที่กรุงลอนดอนที่โอลิมปิกสเตเดียมต่อคอมเมนต์เข้ามาได้ครับผมจะรออ่านทุกๆคอมเมนต์ครับสำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ